ก็มีความดีใจนะครับที่ทางผู้บังคับบัญชาได้กรุณาเสียสละเวลามา เยี่ยมบำรุงขวัญ
วันนี้เวลา เก้านาฬิกาที่ผ่านมาพลเรือตรีกิตติคุณนาคสุขรองผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคงกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกองทัพเรือพร้อมคณะเดินทางตรวจเยี่ยมกำลังพลกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่อีกทั้งยังได้มอบแนวทางในการปฏิบัติงานรวมถึงด้านการประชาสัมพันธ์ภารกิจของหน่วยงานโดยมีนาวาเอกอิทธิพลเพชรรามรองผู้อำนวยการสำนักประสานภารกิจรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดกลุ่มที่สองให้การต้อนรับและบรรยายสรุปถึงผลการปฏิบัติงานในห้วงเวลาที่ผ่านมาณห้องประชุมสำนักงานคลังจังหวัดตราดศาลากลางจังหวัดตราด รองผู้อำนวยการสำนักงานประสานภารกิจด้านความมั่นคงกับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรกองทัพเรือกล่าวว่าสำหรับวัตถุประสงค์ในการเดินทางมาตรวจเยี่ยมในครั้งนี้เพื่อติดตามผลการปฏิบัติงานในห้วงเวลาที่ผ่านมาและรับทราบปัญหาและอุปสรรคข้อขัดข้องต่างๆเพื่อนำไปพิจารณาช่วยเหลือและมอบแนวทางการปฏิบัติร่วมกับหน่วยงานความมั่นคงในระดับจังหวัดการประชาสัมพันธ์หน่วยงานให้เป็นที่รู้จักอย่างกว้างขวางและเยี่ยมกำลังพลเพื่อสร้างขวัญและกำลังใจ สำหรับกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดตราดได้ปฏิบัติตามภารกิจหน้าที่ที่ผ่านมาอย่างเป็นรูปธรรมในการสร้างความมั่นคงในพื้นที่และการสร้างการรับรู้ความเข้าใจในสถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตลอดจนสร้างความรักความสามัคคีของประชาชนสู่ชุมชนได้อย่างเข้มแข็งตลอดมา
เออ ก็เหมือนสงฆ์อะไปสร้างสำนักของตัวเอง